สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนี้นะคะ ที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยนะ ตัวคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ขอดูตัวคุณหน่อยว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์นะ แต่นกก็จะเปิดเพิ่มให้ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ในช่วงท้ายๆคลิปนะคะ มาขอดูตัวคุณหน่อยชาวราศีพิจิก พลังงานใบหลักของคุณนะคะ ใบแรกก็จะเป็นเจ็ดถ้วยนะ เจ็ดถ้วย Temperance ค่ะ The Chariot อืม คุณน่าจะค่อนข้างคิดเยอะนะในช่วงนี้ คุณคิดเยอะ คุณบางครั้งความคิดของคุณมันก็เหมือนกับคุณคิดไปเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิก แล้วก็เหมือนคุณมีการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ รอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนคุณเพิ่งหยุดความสัมพันธ์ไป หยุดนิ่งอยู่กับ เอ่อ ตัวคุณเอง คุณเสียใจเสียความรู้สึกค่ะในช่วงนี้นะ แล้วก็คุณอาจจะยังอยากติดต่อสื่อสารนะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่คุณ เอ่อ รอคอยนะคะ อืม เหมือนคุณรอคอย คุณคิดมากค่ะ ที่ผ่านมานะ The Chariot คุณอาจจะเดินหน้านะคะ เดินหน้า ตัดสินใจที่จะเดินหน้าก็ได้นะคะ ขอดูหน่อย อืม Judgment นะ สิบถ้วย เอ่อ Queen ถือถ้วยนะคะ ที่ผ่านมา เอ่อ คุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันถูกเปิดเผยขึ้นนะคะ เอ่อ ในบางท่านนะคะ ก็มีเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว บางท่านก็คบหาดูใจกันอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องแบบ คิดมากนะคะ คุณคิดมาก คุณอาจจะ ได้รับรู้ข่าวสารในทางที่แบบ ทำให้คุณคิดเยอะอะค่ะ นะ ตอนนี้คุณก็นิ่งแล้วนะคะ คุณก็ไม่ทำอะไร นะ คุณค่อนข้างนิ่ง แล้วคุณก็ คุณก็รอคอยอย่างเดียวอะ ชาวราศีพิจิก นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล รักที่มีเรื่องของระยะทาง เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเปราะบางนะ คน เอ่อ พยายามที่จะประคับประคองแล้วในความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ พยายาม ที่จะประคับประคองให้มันดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวราศีธนู อืม คุณอาจจะคุยกับเด็กนะคะ คนที่เด็กกว่าหรือมีความเป็นเด็ก คือนิสัยเด็กผู้ใหญ่นิสัยเด็กหน้าอ่อนกว่าวัยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาคือ เขาคือแบบความสุขของคุณนะ อืม คือ เป็นความสดใสในชีวิตคุณน่ะ อืม แล้วก็ คุณเหมือนอยากจะ อยากจะกลับไปหาเขาอะ คุณมีความลังเลใจนะ ทั้งๆที่คุณเดินหน้าแล้ว คุณเดินออกมาแล้ว คุณน่าจะเดินหน้าแล้วนะ ชาวราศีพิจิก อืม สี่ไม้ The World นะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติ หรือว่ารักทางไกลอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมา จริงๆ คุณยังอยาก อยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เพียงแต่คุณพยายามที่จะนิ่งนะคะ เพราะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะ ชาวราศีพิจิก มั่นใจในตัวเอง คุณก็มีดีเหมือนกันนะ แต่ คุณก็ยังเสียใจ เสียความรู้สึกคิดถึงเขา คุณเลือกที่จะนิ่งแล้วนะคะ ในตอนนี้นิ่งหยุดพัก พักทั้งกาย พักทั้งใจ คุณอาจจะรู้สึกแย่มานานแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณพยายามแล้วว่าที่ผ่านมานะคะ The Lover นะ น่าจะมีคนที่ คุณยังรักเขาอยู่นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นรักข้างเดียวนะคะ หรือนะคะ ในบางความสัมพันธ์นะ เป็นรักที่ มีตัวเลือก มีช้อยส์นะ เอ่อ คุณอาจจะไปเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขามีช้อยส์ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ อืม เดี๋ยวขอมาดูหน่อยนะคะ ตัวเขาค่ะ คนของคุณ ใครคนนั้นของคุณค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง Hermit นะคะ หกไม้ สามเหรียญนะคะ King of Pentacles King เหรียญ Knight ถือเหรียญ ตัวเขานะ เหมือนเขาก็เก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆเลย นิ่งไปนะคะ มีการหยุดนิ่ง มีการคิดมาก คิดทบทวนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มี Hermit ขึ้นมานะ อืม ความรู้สึกเขาอะ ถึงแม้ว่านะคะ เขาจะนิ่งแค่ไหน เขาก็ยังมีความคาดหวังนะคะ ยังมีความคาดหวังที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะ หรือคุณเด็กกว่าเขา เขาอยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากพูดคุยนะคะ เหมือนยังมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันได้นะคะ อืม เขาค่อนข้างคิดถึงนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเป็นครอบครัวของเขานะคะ อืม ที่ผ่านมานะ เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างฐานะดี โปรไฟล์ดีนะคะ ฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานดี ก็มีคนเข้าหาเยอะนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ ก็เลยมีปัญหานะคะ ในเรื่องของการแทรกแซง สามดาบ คืออาจจะเป็นรักสามเศร้า หรือมีมือที่สามเข้ามานะคะ มือที่สามอาจจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะ อืม ลึกๆแล้วนะ เขาอยากพูดคุย อยากติดต่อสื่อสารนะคะ Judgment ขึ้นมา เขายังอยากขอโอกาสนะคะ ใครสักคนที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ เขา ใครสักคนที่เขายังคิดถึง ยังยึดติดอยู่นะคะ ใครสักคนที่เขารู้สึกว่าเขายังมีความรักความรู้สึกดีๆให้อะค่ะ อืม ตอนนี้เขาก็นิ่งเฉยค่ะ เขาเลือกที่จะนิ่งนะ คนของคุณ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะไม่ทำอะไร ถามว่าเขารู้ทุกอย่างไหม เขารู้ทุกอย่างนะคะ อืม เขารู้ทุกอย่าง แต่เขาไม่ทำอะไรค่ะ นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ อืม เป็นชาวราศีกัน ชาว เอ่อ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นรักต่างวัย โอเค ขอดูหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก ในบางคู่ก็เป็นรักเก่าของกันและกันนะ ขออนุญาตค่ะ อืม ในบางคู่เป็นรักเก่านะคะ ขอดูหน่อยว่า เขานะคะ รู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิก ความรู้สึกของเขาค่ะ หนึ่งเหรียญ สี่ดาบ เก้าถ้วย เขานิ่งไปแล้วนะ ตอนนี้นิ่งมากๆเลย คือ เขายังรู้สึกดี รู้สึกมั่นคงในความรู้สึกที่มีให้กับคุณอยู่นะ แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง เขาไม่ทำอะไรแล้ว ช่วงนี้เขาขอนิ่งไปก่อน พักไปก่อนนะคะ เขาไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงิน การเรียนของเขานะคะ ถ้าเขายังเรียนอยู่ แล้ว อ่า ไปโฟกัสกับตัวเองนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีช้อยเยอะนะคะ มีคนเข้าหาเยอะก็ได้ มีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ คนคนนี้ นะ อืม ขอดูหน่อยนะว่า คุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีพิจิก สองเหรียญ Strength นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์นะจ๊ะ โอเค คุณน่ะ อยาก อยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมานะ ชาวราศีพิจิก คุณ คุณคิดถึงเขาอะ คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันในเรื่องของวัยนะคะ ของ ภาษาคำพูดนะคะ เอ่อ มีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารนะ แต่ก็มีความคิดถึง มีความรู้สึกดีๆให้กัน คุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับมา แต่ในบางครั้งคุณก็อาจ อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่มันจะต้องสิ้นสุดกันไป อะไรเงี้ย แต่ลึกๆคุณก็ยังอยากให้มันกลับมานะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมา เอ่อ คืนดีกันนั่นแหละนะ สี่ไม้ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิก อืม สองไม้ เขาอาจจะเป็นคนทางไกล คนไกลนะคะ มีการรอคอยค่ะ คิงถือดาบนะ The Moon เก้าเหรียญ เอ่อ เขาจะอยู่นิ่งๆค่ะ เขาจะไม่ทำอะไรนะ เขาคนนั้นของคุณจะไม่ทำอะไร เขาเลือกที่จะนิ่ง เขาจะ เขาจะเหมือนคนเย็นชา เหมือนไม่รู้สึกรู้สา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้สบายใจนักนะคะ มี The Moon ขึ้นมาค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะ เอ่อ เขาก็อยู่ของเขาอะค่ะ เขาเหมือนกับ ไปอยู่กับตัวเองนะคะ ไปอยู่กับตัวเอง ใช่ เขาจะไม่ทำอะไร เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าชาวราศีพิจิกล่ะ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปคะ คุณจะทำยังไงต่อไปกับเขา เจ็ดเหรียญ ไนท์ถือถ้วย The Fool คุณก็อาจจะคิดมากเรื่องราวของเขานะ คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เหมือนกับ อ่ะ สี่เหรียญขึ้นมา เหมือนกับว่าคุณ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะ คุณก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน คุณก็ได้แต่รอดูสถานการณ์ และในระหว่าง ระหว่างที่คุณรอสถานการณ์อยู่อาจจะมีใครใหม่ๆเข้ามาหาคุณก็ได้นะ ชาวราศีพิจิกเข้ามา เอ่อ เข้ามาจีบ เข้ามาชอบคุณอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกัน แต่ถามว่าคุณยังรอเขาไหม ยังรอเหมือนกัน แต่คุณไม่ทำอะไร คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป ถามว่าคุณลืมเขาไหม คุณก็ไม่ได้ลืม แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ มา ขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ ต่างคนต่างยังไม่ยอมกันค่ะ นะ นิ่งค่ะ นิ่งสนิทนะ คุณกับเขาต่างคนต่างนิ่ง ไม่ทำอะไรอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ยอมกันค่ะ ห้าดาบขึ้นมานะ ในความสัมพันธ์อาจจะมีใครที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเรา คนที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเขาฝ่ายเราก็เป็นได้นะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันเปราะบางเหลือเกินนะ เหมือนยังอยากจะประคับประคอง ยังเสียดาย ยังอยากไปต่อ โอ้โทษค่ะ ยังอยากไปต่อนะคะ แต่ว่าไม่ทำอะไรนะคะ ด้วยความที่มีอีโก้ที่เป็นคนดื้อนะคะ ต่างคนต่างดื้อไม่ยอมกันนะ นิ่งกันไปนะคะ ในช่วงนี้นะ ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรกันนะคะ ในช่วงนี้ ต่างคนต่างนิ่งใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ชาวราศีพิจิก มาขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ขอดูการงาน การงานของ ชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะ การงานนะคะ การงาน เอ่อ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีงานที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นที่ เป็นที่ต้องตาของคนอื่น เป็นจุดเด่น คือแบบงานของคุณแบบว่า มีคนเห็น เห็นเยอะมากขึ้น มีคนแบบสนใจมากขึ้นนะคะ งานของคุณมีความโดดเด่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนใน เอ่อ ในช่วงนี้คุณน่าจะมีความพยายามอย่างหนักนะคะ มีความเพียรพยายามที่จะทำงานให้มันดีที่สุด นะ แล้วถ้าสิบดาบขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ คือมันมองได้สองด้าน ก็คือว่างานที่คุณพยายามที่จะทำเนี่ย มันอาจจะเสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น งานโปรเจกต์ใดๆที่คุณทำ คุณพยายามทำมานานแล้ว หรือพยายามทำให้มัน มันดีที่สุด มันก็จะมีการสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณก็อาจจะไป ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ นะ งานใหม่ๆที่ ต่อจากงานเก่าที่มัน มันเสร็จแล้วนะคะ นะ ที่มันจบแล้วอะไรประมาณนี้นะ หรือคุณอาจจะ คืองานมันจะต้องมีการ หยุดทำไปเลยอะค่ะ นะ เสร็จไม่เสร็จจบไม่จบโปรเจกต์ยังไงก็ต้องมีการหยุดนะคะ งานชิ้นนี้ไปเลยนะ หรือว่าในช่วงนี้งานคุณอาจจะยังไม่ไปไหนนะคะ มีการหยุดนิ่งไปนะ อาจจะเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมในตอนนี้ด้วยนะคะ มาขอดูในเรื่องการเงินหน่อยค่ะ การเงินของชาวราศีพิจิก การเงินของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เงินมาจากการที่คุณทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การเดินทางนะคะ เอ่อ ได้เงินมาจาก เอ่อ การที่คุณพูดเจรจาติดต่อเนี่ยแหละ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ เอ่อ มีคำพูดที่ดี มีวาทศิลป์นะคะ นะ คุณก็จะได้เงินมาจากตรงนี้ การงาน การเงินค่อนข้างดีค่ะ มีควีนถือเหรียญขึ้นมาก็ มีความมั่นคงขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ